ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมเนาะมื้อนี้กับฝนตกพี่น้องฝนตกเมื่อคืนสอดเช้ากัก พยายามปลานะครับแต่ว่าสิไปทายทำพี่น้องบ่ได้ไปฝนตกเป็นฟ้าเป็นฝนโพด ก็เลยนี่ละสรุปผลงานทีเดียวนะครับผมเนาะ ฝนตกยามใดครับผมบ่มีพลาดพี่น้อง <laughs> คักอีหลี โอ้เบิ่ง คักอีหลี เกือบแม่นบ่ไปครับผม โอ้ปลาเนี่ย คักโพดคักโพ นี่ตัวอ้วนพี่น้อง อือ เนี่ย ตัวใหญ่พี่น้อง ถัดว่าไปนี่ ปลาเขา เขาคู่คู่ตัวเงินตัวทองกำลังกินพี่น้องสามตัวเลย ไล่ออกทันไหมเนี่ย ห้อยกำลังกัดกับผมเก็ดหลอนเบิดนี่ ห้อยเล็บเข้าไปแล้วนี่ตัวนี้ ตัวเงินตัวทองขันว่าไปเรียบร้อยครับผม ก็สีขาดอยู่ขาดหลังนึงถือกินไปหลังนึงครับผมเนาะ หลังนึงกำลังสิกินครับผมสามตัว เขาสามตัวกำลังถือกิน พวกนี้เขาคู่ครับผม ฝนตกนะ ฝนตกปลาอยากจะเขาคู่ครับ รุ่นบอก ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม ตัวปลา ชะโดพี่น้อง เนี่ย อืมเบิ่ง แต่ละตัว ใหญ่มากครับผมฝนตกมา ปลาขึ้นครับ ปลาขึ้น เนี่ยจะตัวเศร้านี่ ตัวนี้ตัวผู้ครับยาวๆนี่ ดำ ตัวผู้ เดี๋ยวเบิ่งนับตอนเศร้านี่หมานคักหมานเนี่ย ฝนตก ว่าจะไปท่ายแล้วครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวครับผมเดี๋ยวมาตั้งกิโลเบิ้ง เนี่ยพี่น้อง ใหญ่เลยครับผม เนี่ยตัวเงินตัวทองกัด <coughs> สามตัว ตัวนั้นคือสิบ่รอดขังไว้ จะได้ขังตัวใหญ่ไว้ก็จะได้เฮ็ดกับผม เนี่ย ตัวเงินตัวทองกัดไปสามตัวเลยอันนี้เขาหลังเดียวสามตัวครับผม ตัวเงินตัวทองกัดซะ แล้วก็ขาดไปอีกหลังนึงถือกิน นะไอ้พวกนี้ก็เขาคู่ครับผม นี่เขาคู่ เขาคู่ครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวสั่งกิโลครับผม ใหญ่คักปลา พี่น้อง ตัวแรก ตัวใหญ่ครับผม หนักจากโล ตัวนี้นะครับ โลสี่ขีดตัวแรกเดี๋ยวตัวเดี๋ยวครับตั้งเอาใส่ถุงสบกไว้ครับผม ดูเป้งกับปลาห่วง โลสี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็ตัวยาวๆครับโลสี่เหมือนกัน นะเป็นปลาผู อู้ ตกฝนตก ตกมาก็ผ่านทีนะครับ ตกว่าแห้งนะครับตกน้ำแห้งหลายมันกับว่าเขาน้ำท่วม ลิ้นแต่ปล่อยเขาดีครับ เวลามันนี้มันเขาเขาอีหลีมันนี่ มันอ่านมาโดนละฝน อันนี้โลห้าโลหกบ่ เลยโลหกครับผมโลหกกับโลเจ็ด นะตัวนี้นะ ตัวนี้ใหญ่ทั้งนั้นครับผม หัวโบราณเลยปลา เหมือนปลาเลี้ยงเด้อพี่น้องตัวมันอ้วนครับผมมันก็คืออีดีแหละ ใครเห็นก็ว่าปลาเลี้ยง แต่ละหม่องก็คือกันนะครับผมเนาะ ตัวนี้ ซ้ำกันครับผม โล โลเจ็ด โล โลเจ็ด โอ้หลายโลหรือว่าได้นับนี่ พี่น้องซอยนับเป็นด้วยครับผม ตัวนี้ตัวท้องกัด โลใส่โลสามกับโลสี่ โอ้ใส่ต่อ อุ้ยโอ้ กล่องพอดีเนาะ ตัวนี้โลขีดครับผม ตัวนี้ นี่เป็นโลสามอยู่บ่ตัวนี้ตัวนี้โลสอง โลสองเกือบโลสามอยู่ ตัวสุดท้าย เงาเบิดถือกัดพี่น้อง ตัวนี้แปดขีดครับผม โอ้ ตัวนี้ตัวท้องก็ได้เราครับ ฝนตกว่าสิบ่ไปก็เรียบร้อย เอา ขนาดนี้ มามาครับผม มาเบิ้งรถนี่
โอ้โห
เทียบมาครับผม
ว้าว โอ้โห
ฝนตกเด้
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
เอาว่าเอาตัวใดเลือกเอา
เอาเอา
ตัวใหญ่เนาะ
อืมตัวใหญ่
โอเค เลือกไปเลย
โอ้โห
โอ้
หมดนี่เลยบ่นี่ที่เขา
แมนครับผม
หนึ่งสองสามสี่แปดตัว
ฝนตกเนี่ยเบิ้งอะไปท่านมันกำลังมึนนี่ตัวเงินตัวทองกัดเนี่ยสามตัวเขาโอ้ยขนาด
อืม เขาพร้อมกันสามตัวเลย
ครับขนาดผมไปมันยังประหยัดเนาะกัดเอานี่นั่นอู้ว่ะมึนคือ
โอ้มันหากินของมันเนาะ
คือขาดแท้ว่ะแต่ว่าหลังนึงขาดถือกินไหมครับผม
อืม อืม
ไม่ได้ไปเบิ้งโอเคครับผมเนาะก็สรุป ผลงานนี่แหละพี่น้องว่าสิไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ้งอยู่
ฝนมันตก
บ่ได้ไปฝนตก
อ่าฝนมันตก
ฟ้ากะเหลี่ยมพวกว่าผมพี่น้องบ่กล้าครับผมเนาะ
อืม อืม
โอเคครับผมมันๆครับ